สวัสดีจ้าแอดมินมาอัปเดตเรดาร์แลงค่ำมื้อนี้ภาคอีสาน ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกหก พร้อมกับอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันล่าสุดให้เลยจ้าไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับภาคอีสานมื้อนี้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักแห้งบางแห่งเน้นจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำภูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรดาร์ล่าสุดตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดาฝนปานกลางอยู่ที่อำเภอเมืองปากคาดจังหวัดบึงกาฬนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูด่านซ้ายท่ารีภูเรือเชียงคานเมืองวังสะพุงภูหลวงหนองหินปากชมเอราวัณผาขาวภูกระดึงจังหวัดเลยคอนสารคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิภูผาม่านชุมแพสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์คำชะอีนิคมคำสร้อยดอนตาลจังหวัดมุกดาหารชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเลิงนกทาจังหวัดยโสธรห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะถ้ามีเรดาร์ออกมาอีกเทื่อนึงแอดมินก็จะอัปเดตให้ทราบคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ